สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่ในยูเครนครับ คลิปของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกจะเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวในด้านแผนที่ แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นคลิปเหตุการณ์การสู้รบทั้งของยูเครนแล้วก็รัสเซีย โดยเหตุการณ์แรกครับก็เป็นวันที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ของสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนเหนือของเมืองแอดดิฟกา มีการรายงานออกมานะครับว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการรุกจากหมู่บ้านคลาชโนโฮริฟกา ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของแอดดิฟกาเนี่ยกำลังรุกเข้าใกล้หมู่บ้านโนโวกาลินอฟซึ่งหมู่บ้านโนโวกาลินอฟนะครับยังอยู่ภายใต้การควบคุมของทางยูเครนและกองกำลังของทางรัสเซียเนี่ยได้มีการรุกยึดพื้นที่ทั้งทางฝั่งตะวันออกและก็ฝั่งตะวันตกของตัวหมู่บ้าน โดยช่วงที่สองนะครับก็เป็นช่วงของเหตุการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับก็มีการรายงานออกมาจากสื่อของทางยูเครน โดยทางยูเครนนะครับได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ควบคุมของทางรัสเซียก็คือแหลมไครเมีย เป็นการโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของทางรัสเซีย มีการรายงานครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกติดตั้งสำหรับปกป้องสนามบินอย่าง เอส สี่ร้อย แล้วก็ เอส สามร้อย แล้วก็เรดาร์บางตัวเนี่ยถูกทำลายรวมไปถึงมีการรายงานนะครับว่ามีอากาศยานของทางรัสเซียได้รับความเสียหายจากการโจมตีของทางยูเครนในครั้งนี้ด้วยครับโดยทางยูเครนนะครับยังคงต่อสู้กับทางรัสเซียภายใต้ข้อจำกัดหลายๆอย่างทางยูเครนนะครับยังรอความช่วยเหลือจากทางสหรัฐรวมไปถึงสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่อาจจะส่งผลต่อการสนับสนุนของทางสหรัฐโดยสถานการณ์ของทางยูเครนณปัจจุบันครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทางยูเครนนั้นเริ่มมีการขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่โดยแหล่งข่าวของทางยูเครนนะครับมีการรายงานว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนกระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติมให้กับทางยูเครนอีกประมาณ ห้าแสน นัดเราจะเห็นว่าการรบที่เกิดขึ้นระหว่างทางรัสเซียกับทางยูเครนนั้นมีการใช้จำนวนกระสุนปืนใหญ่ทั้งของฝั่งรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยเป็นจำนวนมากและถ้าเกิดว่าทางยูเครนนะครับขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่เมื่อไหร่สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงครับเพราะกระสุนปืนใหญ่นั้นมีความจำเป็นสำหรับการรบค่อนข้างมากไม่ว่าจะใช้ในการสกัดกั้นการรุกของฝั่งตรงข้ามหรือแม้แต่สนับสนุนการโจมตีของฝั่งตนเองก็สามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าความช่วยเหลือที่จะมาถึงยูเครนนั้นจะมีอะไรบ้างสถานการณ์การรบในปัจจุบันเนี่ยถือว่าทางยูเครนค่อนข้างลำบากนะครับในปัจจุบันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ